แม้จะไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วก็ตาม จีน่าอันนายังคงดูแลโอ๊ตวรวุฒิแม้ไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันแล้ว มีนวดไหล่ให้แต่เอ๊ะสายตาแม่แปลกๆนะพ่ออย่าเผลอ ถึงแม้ว่าโอ๊ตวรวุฒิและจีน่าอันนาจะยุติความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาลงไปแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูก และยังคงอยู่ในบ้านเดียวกันเหมือนเดิม แม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมแต่ก็ยังคงคอยดูและเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเพื่อนพี่น้อง ล่าสุด 16 มิถุนายน 2566 จีน่าอันนามีการโพสต์คลิปนวดไหล่ให้กับโอ๊ตวรวุฒิซึ่งตอนดูต้นคลิปก็น่ารักปกติดีแต่พอหลังๆจีน่าเริ่มนวดไปทำหน้าตาจริงจังแบบมานอเคี้ยวไปมีการถลึงตาใส่หนุ่มโอ๊ตที่กำลังนั่งก้มหน้าให้นวดโดยที่ไม่รู้อะไรเลยก่อนที่จีน่าจะหลุดขำออกมา ซึ่งเจ้าตัวก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าแม่ยังคอยดูแลพ่ออยู่เสมอเห็นไหมอย่าเผลอละกัน ขณะที่ชาวเน็ตแซวว่าดูคลิปแล้วไม่รู้ทำไมต้องทำหน้าตามจีน่าไปด้วยแต่นับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยาแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้บ้าง ก็แอบหวังให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ในสถานะเดิม